กระเบื้องขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร สำหรับปูพื้นจากทาราไทยรุ่นแฮชเซล มัลติคัลเลอร์ ผลิตจากเซรามิกคุณภาพดีหนา แปด มิลลิเมตร ทนทานต่อการเสียดสีและขูดขีด รองรับน้ำหนักได้ดี ผิวสัมผัสกึ่งด้านเหมาะแก่การตกแต่งทั้งพื้นและผนัง ความน่าหลงใหลในศิลปะชิโนโปรตุเกสถูกรวบรวมผสมอยู่ในกระเบื้องพื้นชุดนี้ เมื่อเรานำมาตกแต่งพื้นหรือผนังเราจะได้ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ผสานศิลปวัฒนธรรม ที่สวยงามเป็นสไตล์เฉพาะตัวที่น่าหลงใหล